ก่อนจ้า
ไบเบิ้ลร้องไห้แล้วอ่ะคุณดูไบเบิ้ลดิ คุณไอบีบร้องไห้อ่ะ
โอ้ยบ้า
ไอบีมไอบีมอย่าร้องลูกบีมอย่าร้องบีมอย่าร้องลูก หนูอย่าร้อง โหตาก็เอาไม่อยู่อ่ะดูดิตาก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันไม่ไหว มันไม่ไหวแล้ว
อย่าร้อง
เอาเลยครับ เฮ้ยคุณต่อ
ฮึบฮึบฮึบอยู่ไม่ได้ฮึบอยู่ฮึบอยู่
ไม่ไหวแล้ว
เป็นพี่ฮึบอยู่
กูเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ร้อง
หนักเลยนะดูดิ
อ่ะพี่ว่าไบเบิลพูดก่อนเลย
โอ้โห
ไบเบิล ก่อนเลย
ไม่ไหวแล้วดูหน้าดิ
ไอ้ตี
โอ้ย ไบเบิ้ลเหรอ ไบเบิ้ลเหรอ เออครับโอ้ย โอ้ยตาย
มันเกิน มัน ไม่ต้องร้อง พวกเราผ่านอุปสรรคอะไรมาหลายอย่างมากนะครับผมแล้วก็ ผมส่วนตัวเนี่ย
ตาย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 
ผมขอทิชชู่หน่อยพี่
ผมช่วยหน่อย
เอามาเผื่อไปเลย
ไบเบิ้ล ไบเบิ้ล
ผมเคยบอกมาว่าตอนผมไป cast ว่าหน้าตาแบบนี้แล้วสวยสำหรับผม
โอ้ยใครว่า
No no ไม่จริงไม่จริง no ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
เรื่องภาษาก็ด้วยผม ว่าผมเป็นนักแสดงไม่ได้
ไม่จริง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  ไม่จริง
แต่วันนี้ผมทำได้เพราะ
ใครมันว่าบอกพี่มาไอ้เหี้ยใครมันว่าบอกพี่มา
อ่ะบิวมา
โอ้โห
แค่ดูผมก็ไม่ไหวแล้วพี่ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณทุกความรัก ที่ทำให้ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้
มูลเหรอคะมูล
ในวันแรกที่ผมได้รับบทเป็นพีท ผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด และหวังว่าทุกคนจะชอบพีทในเวอร์ชันนี้นะ พวกเราผ่านอะไรมาเยอะมาก มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย แต่มันก็ผ่านมาได้จนทำให้เรา ได้มาเจอกันในวันนี้ ผมรู้สึก ยินดีมาก แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ทุกๆความรัก ทุกๆข้อความ ทุกๆทวิต ทุกๆรูป ทุกๆเพลง ทุกๆ TikTok ทุกๆสิ่งที่ทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ผม มันมีความหมายกับผม
อ่ะพี่ตอบมา
ไอ้จริง
ผมก็ ดีใจครับ
เปิดไฟดิเปิดไฟเปิดไฟ
ก็ เราอยู่เยอะ เราก็รู้สึกว่าแบบ เราจะเดินทางสายนี้ได้อีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
พอ รู้สึกว่าได้โอกาสจากทุกๆคนก็รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกว่า เรามาทำงานตรงนี้เรามี passion แล้วเราเห็นเหมือน หนทางไปต่อได้ รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคอนแทคเลนส์เลื่อน ปึ๊บ นะครับก็ อยากขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจเนาะให้ผมแล้วก็ วันนี้แม่ไม่ได้มา บอกแม่ว่าแบบ ที่แม่เห็นในการแสดงนะแม่ แต่ว่า ลูกอยู่ตรงนี้ลูก enjoy มาก
จ้าเชื่อจ้าเชื่อจ้าพี่
มีความสุขมีความสุขมากครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
มาครับพี่รับมา